สำหรับชาวราศีพิจิกคำทำนายปลายปี 2567 ส่งท้ายปีเก่า ในเดือนตุลาคม 2567 นี้ ท่านมีดาวอังคารดาวประจำตัวเดินเข้าไปอยู่ในภพเรือนมรณะ มรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง ในช่วงวันที่ 1 ถึง 19 ตุลาคมนี้ชะตาจะพลิกให้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับท่าน หากท่านเปลี่ยนแปลงในช่วงวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาจนถึง 6 ตุลาคม 2567 ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะดาวพุธดาวลาภะเข้าอยู่ในตำแหน่งเกษตรและอุด ถึงแม้จะมีดาวราหูเล็ง แต่ก็จะเป็นการเปลี่ยนเพื่อความมั่นคงของท่านเอง อาจต้องมีการขัดแย้งกับคนรอบข้างรอบตัวบ้าง หรือต้องเสียบางสิ่งเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกัน เรื่องการย้ายถิ่นฐานหรือการย้ายต่างๆ จะเด่นมากในช่วงเวลานี้ มักมีความคิดใหม่ๆเข้ามา หรือท่านจะเข้าไปเกี่ยวพันกับสถานที่เก่าเรื่องลึกลับศาสนาจิตวิญญาณต่างๆ ในวันที่ 17 กันยาถึง 17 ตุลาคมนี้ ดาวการงานเดินเข้าพบลาภะการงานของท่านจะให้ลาภผลงานต่างๆ หากจะให้ผลตอบแทนก็จะได้มาในช่วงเวลานี้เช่นกัน และในช่วงเวลานี้ดาวอาทิตย์เดินเข้าไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัส คนโสดหากคบใครในช่วงนี้ดี คนมีแฟนแฟนของท่านจะช่วยเหลือและสนับสนุนท่านเป็นอย่างดี คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจ ถ้านำดาวเกตเข้ามาพิจารณาด้วยนั้น ก็จะหมายถึงคู่เก่าคู่อดีตชาติ หรือใครที่รอคนรักเก่าก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยกันสูงมาก โดยเฉพาะการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ดาวการเงินของท่านเดินอยู่ในราศีพฤษภส่วนดาวอาทิตย์ ดาวของการงาน ดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัส เดินอยู่ในภพลาภะและสัมพันธ์กัน อะไรที่อยู่ในกระแสก็จะทำเงินให้ท่านในช่วงเวลานี้ หากชาวราศีพิจิกท่านใดหากอยากได้เงินเข้ามาในช่วงนี้ ให้ท่านลองตั้งใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในช่วงนี้ เงินจะเข้ามาหาท่านเองแบบน่าแปลกใจ เช่นทำน้อยได้มากกว่าที่คิดหรือได้ผลตอบแทนเกินความคาดหมายนั่นเอง หากจะพูดถึงเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ในงานในธุรกิจของท่าน ปลายปีนี้หลังพฤศจิกายน ดาวเสาร์เดินหน้า การเจรจาต่างๆ สัญญาต่างๆ ก็จะได้รับการตอบรับจากบุคคลภายนอก โดยเฉพาะเอกสารสัญญาเก่าที่ตกค้างหากนำมาเสนอใหม่มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณาอย่างสูง จุดที่ดีที่สุดในช่วงปลายปีนี้คือ ดาวพฤหัสยังส่งกำลังแรงไปถึงภพลาภะภพลาภะของพวกท่าน นั่นหมายความว่าการกระทำใด ๆ ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสในครั้งนี้ จะสมหวังดังปรารถนาไว้ได้ ในเวลาช่วงปลายปีนี้ราศีท่านจะเด่นมากในเรื่องของการเงินและการลงทุน ช่วงเวลานี้หากมีโอกาสเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือการลงทุนในสิ่งที่คุณมีความสนใจจะดี พลังของดาวพฤหัสจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเปิดโอกาสในการทำเงินจากธุรกิจใหม่ๆ หรือหากชาวพิจิกมีแผนในการเริ่มต้นธุรกิจ หรือพัฒนาความสามารถพิเศษใดก็จะดี เพราะจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวได้ ลองมองตัวเองและค้นหาตัวเองดู ตำแหน่งดาวพฤหัสที่ส่งผลให้คุณในด้านนี้อีก 12 ปี ถึงจะเวียนมาแบบนี้อีกที ใครที่ยังลังเลรีรออาจจะพลาดจังหวะที่สำคัญในชีวิตของท่านได้ ปลายปีนี้เป็นจังหวะเวลาของการวางรากฐานในการสร้างสรรค์ทางการเงินของท่าน สร้างรายได้ หากมีโอกาสสร้างได้ให้รีบสร้าง หากมีโอกาสทำได้ให้รีบทำ สิ่งไหนที่เป็นโอกาสกับท่านเห็นโอกาสแล้วก็ให้รีบทำเลย ดาวเดินดีไม่มีเสีย แต่ก็ต้องใช้ปัญญาควบคู่กันไปด้วยเช่นกัน เอาจังหวะดาวจังหวะดวงไว้แค่ 30% ส่วนสติปัญญาและกำลังความสามารถอีก 70% ที่เหลือ เพราะหลังวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 ไป จนถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2568 ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่จังหวะที่ดีในเรื่องการเงินของพวกท่าน การฟังดวงจึงฟังเพื่อให้รู้จักจังหวะเวลาและโอกาส ไม่ใช่ฟังดวงพอคำทำนายออกมาดีแล้ว จะทำให้คนเข้ามาฟังรวย หรือสมประสงค์เลยนั้นหาไม่ เพราะการเข้ามาฟังดวงไม่ได้มีเหตุมีปัจจัยใด ๆ ที่จะทำให้รวยได้ แต่เป็นการบอกถึงจังหวะและโอกาสเวลาไหนควรหรือไม่ควรนั่นเอง และที่สำคัญสำหรับชาวราศีพิจิก หากต้องมีการตัดสินใจใด ๆ หากเป็นไปได้ให้ตัดสินใจก่อนวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นี้ หลังจากนั้นจะมีเกณฑ์ของความไม่แน่นอน ความไม่แน่ใจเกิดขึ้นมาได้สูง การตัดสินใจใด ๆ อาจจะมีความผิดพลาดขึ้นได้ ฟังดวงแบบมีสติเพื่อให้เกิดปัญญากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ